สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Exclusive Health Talk ครับบอกเล่าเรื่องเด่นประเด็นสุขภาพครับผมดรนิตินันท์พันธวีกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขครับ ในวิถีชีวิตแบบใหม่หลังโควิด สิบเก้า นี่คลายตัวไปประชาชนก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือเช็คชื่อในแอปพลิเคชันที่ทางกระทรวงสาธารณสุขมีไว้นะครับเพื่อตรวจสอบติดตามอาการต่างๆด้วยนะครับกันตัวเองกันญาติพี่น้องด้วย ประเด็นของการสวมหน้ากากอนามัยก็ยังเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันค่อนข้างเยอะครับวันนี้เรามีผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นแขกรับเชิญของรายการนะครับเป็นนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญนะครับคุณยุทธพงศ์ขวัญชื้นสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ในวิถีชีวิตแบบใหม่ของการคลี่คลายเนี่ย
ครับ
ในมุมของนักวิชาการมองยังไงครับ
ครับ ในขณะนี้เราก็พบว่า หลายๆประเทศนะครับ เริ่มมีการผ่อนคลายในเรื่องการสวมหน้ากากอนามัย แต่ณสถานการณ์ตอนนี้นะครับ เรื่อง ยังมีการแพร่ระบาดของเชื้อโรค โดยเฉพาะเชื้อโรคทางระบบทางเดินหายใจ ซึ่งก็สามารถนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราได้ตลอดเวลาอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ความจำเป็นในการสวมหน้ากากอนามัยอาจจะมีอยู่ในเรื่องของการที่จะช่วยป้องกันตนเองเพื่อไม่ให้เกิด การนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราได้
ครับประเด็นของการสวมหน้ากากอนามัยนะครับเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันค่อนข้างเยอะ นะครับประชาชนคนทั่วไปนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองมองอย่างไรนักเรียนนักศึกษายุวอสมมองเรื่องนี้อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์กันลองดูครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์จังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับน้องๆยุวอสม เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นการเปิดเมืองหลังจากสถานการณ์โควิดเบาลง จนเป็นโรคประจำถิ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับน้องๆได้เลยค่ะ ถ้าเปิดเมืองหลังจากสถานการณ์โควิดเบาลงอะค่ะ น้องจะใส่หน้ากากอนามัยต่อไปอีกหรือไม่คะ
ใส่ต่อค่ะ เพราะว่าหนูไม่สามารถรู้ได้ว่าคนรอบข้างที่ ที่ไม่ได้ใส่หรือใส่อะค่ะเขาติดโควิดหรือเปล่าใช่ค่ะ
อืม
เราใส่แมสเพื่อป้องกันไว้ดีกว่าค่ะ
ก็ถ้าเป็นผมผมก็จะเลือกเป็นใส่บ้างไม่ใส่บ้างค่ะเพราะว่าการที่ใส่ก็คืออยู่ในบางโอกาสเช่น เมื่อเราอยู่ในชุมชนแออัด แล้วก็ไม่ใส่ก็คืออยู่ในที่ชุมชนที่ปลอดโปร่งหรือว่าคนน้อยค่ะ
ใส่ต่อค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นการที่ save ตัวเองอีกขั้นหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ว่าคนไหนติดโควิดหรือว่าสุ่มเสี่ยงบ้างค่ะ
ใส่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังมีการแพร่กระจายของเชื้ออยู่ยังรู้สึกว่ายังไม่อยากติดก็เลยจะใส่อยู่ค่ะ
จะใส่บ้างไม่ใส่บ้างค่ะ จะใส่แค่เฉพาะตอนที่แบบอยู่กับคนแออัดอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่ครับ เพราะว่าถึงตอนนี้โรคจะจางลงไปเยอะมากครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสติดได้ครับ และถ้าติดมันก็จะเสียเวลาเรื่องการเรียนแล้วก็กิจกรรมต่างๆครับ
ใส่ค่ะ เพราะว่าหนูก็ยังไม่อยากติดโควิดค่ะ ถึงโรคมันจะเบาแล้วค่ะ
ใส่ครับ
อืม เพราะอะไรอะคะ
เอ่อเพราะว่าผมคิดว่า เราไม่มีทางมั่นใจได้แน่ว่าโควิด สิบเก้า นั้นหายไปแล้วจริงๆหรือยัง และ โลกในปัจจุบันนี้ก็มีแต่ฝุ่นแล้วก็ควันครับ
ก็ใส่ต่อค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือโควิดมันยังไม่หมด แล้วก็คนที่บ้านหนูมีทั้งแบบว่าเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุด้วย คือถ้าเขาติดไปมันก็จะเป็นแบบว่าเกิดอันตรายมากกว่าหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีสิทธิ์เสี่ยงสูงที่แบบว่าจะเสียชีวิตได้อะไรประมาณนี้ก็เป็นห่วงค่ะ
ใส่บ้างไม่ใส่บ้างค่ะ เพราะว่า เวลาเราอยู่บ้านหรือว่าอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คือถอดได้ แต่ว่าถ้าเวลาเข้าสังคมหรือไปงานต่างๆ มาอย่างเช่นมาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ปกติ
หนูก็จะใส่บ้างไม่ใส่บ้างค่ะ
อืม เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่า เราจะใส่แมสเฉพาะตอนที่มีผู้คนแออัดค่ะ ส่วนตอนที่ไม่ใส่ก็คือตอนที่อยู่ในพื้นที่ปลอดโปร่งค่ะ
หนูสวมบ้างไม่สวมบ้างค่ะ คือเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนูเลือกที่จะสวมค่ะ เพราะว่าเชื้อโรคมันก็ยังมีอยู่ค่ะ ส่วนเวลาที่เราออกไปในสถานที่โล่งๆที่ไม่ค่อยมีคนค่ะ ก็จะเลือกไม่สวมแมสค่ะ
สำหรับหนูก็สวมบ้างหรือไม่สวมบ้างเหมือนกันค่ะ ก็จะสวมตอนเฉพาะที่แบบว่าคนอยู่เยอะๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วนตอนที่ไม่สวมเนี้ยค่ะ ก็จะอยู่ตอนที่แบบคนน้อยๆหรือว่าเราทานข้าวอย่างเงี้ยจะไม่ได้สวมค่ะ
สำหรับหนูนะคะ หนูเลือกที่จะสวมต่อค่ะ เพราะว่าถึงสถานการณ์มันจะลดลงแล้วค่ะ แต่ว่าคนรอบข้างเราก็ยังมีคนติดเชื้อเพิ่มอะค่ะ แล้วสำหรับหนูรู้สึกว่าการใส่ ไว้เลยเนี่ยมันก็ปลอดภัยกว่าการที่เราไม่ใส่อะค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือเราชินไปแล้วอะค่ะ กับการที่เราใส่แมสก็หนูรู้สึกว่ามันน่าจะปลอดภัยกว่าค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับหนูนะคะก็คืออาจจะใส่บ้างไม่ใส่บ้างค่ะ ก็คือแต่ส่วนมากก็จะใส่ในที่ที่แบบคนเยอะๆอะค่ะ แต่ถ้าที่คนน้อยก็อาจจะถอดบ้างอาจจะไม่ได้ใส่ตลอดค่ะ เพราะที่ใส่เพราะว่าแบบบางทีมันยังมีเชื้ออยู่ ซึ่งแบบเรายังไม่รู้อะค่ะว่ามันมีหรือเปล่า
ก็น่าจะสวมเหมือนเดิมครับ แต่อาจจะไม่ได้สวมตลอดเวลา ก็เราก็อาจจะสวมในที่ที่เป็นที่สาธารณะ ก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบต่อส่วนรวมด้วย แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวหรืออยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทเราก็อาจจะไม่ใส่ครับ
ของผมก็จะเป็น สวมครับ ถ้าอยู่ในที่ส่วนตัวนะครับ ก็จะสวมครับ เพราะว่าบางครั้งก็รู้สึกอึดอัดครับผม แต่ถ้าอยู่กับคนอื่น บางครั้งคนอื่นเขาก็อาจจะกลัวเราก็ได้นะครับ เพราะเขาก็ไม่ได้รู้จักเราครับ ก็ก็ขอตอบว่าสวมบ้างไม่สวมบ้างครับ
ก็คงไอบ้างไม่ไอบ้างครับ เพราะว่า ถ้ามาอยู่กับผู้ที่สูงอายุยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเด็กหรือว่าคนมีแบบครรภ์อะไรอย่างนี้ก็คือไอ แต่ถ้าแบบเวลามาอยู่คนเดียวในที่โล่งกินข้าวออกกำลังกายอันนี้ก็คือไม่ไอครับ
เอ่อผมคิดว่าจะใส่บ้างไม่ใส่บ้างครับ ในเวลาบางทีที่อยู่ข้างแบบอยู่คนเดียวไม่ค่อยมีคนเยอะมากก็เปิดแมสหน่อยให้อากาศปลอดโปร่ง แต่ถ้าอยู่ในแบบในห้างในชุมชนแออัดก็จะใส่แมสครับ
อ่าส่วนผมก็คิดว่าน่าจะใส่บ้างก็ไม่ใส่บ้างเหมือนกันครับเพราะว่า ถ้าเปิดประเทศมาแล้วมันก็ยังไม่เป็นประมาณว่า ก็อาจจะยังไม่แน่นอนครับว่ามีใครจะติดหรือไม่ติดหรือเปล่า ในชุมชนหรือว่าที่ที่แออัดมีคนเยอะก็อาจจะใส่ครับ อ่าในตอนที่ไม่มีไม่มีคนหรือว่าเราอยู่คนเดียวก็อาจจะถอดก็ได้เพื่อหายใจสะดวกขึ้นครับ
สำหรับหนูนะคะ หนูก็จะสวมแล้วก็ไม่สวมบ้างสวมบ้างค่ะ เพราะว่าในทุกวันนี้ค่ะ เชื้อมันยังมีอยู่ตลอดค่ะ เราไม่รู้ว่าเรามีเชื้ออยู่ในตัวไหมหรือว่าคนอื่นจะมีเชื้อบ้างไหมก็ถือว่าที่เราใส่ก็เป็นการป้องกันในตัวเราแล้วเราก็รับผิดชอบต่อคนอื่นไปในตัวค่ะ โดยที่เราอาจจะสวมในเวลาที่ เจอกับเหตุการณ์แออัดมีคนมากๆ ส่วนถ้าสมมติว่าเราจะไม่สวมก็สวม ไม่สวมเวลาที่ เราอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดโปร่งค่ะ
เอ่อสำหรับหนูนะคะ หนูก็จะสวมบ้างไม่สวมบ้างค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในที่แออัดอะค่ะ เราก็ต้องสวมเพราะว่าแบบเป็นการที่รับผิดชอบกับคนอื่นแล้วก็ตัวเองค่ะ ป้องกันตัวเอง แต่ว่าถ้าอยู่ในที่ปลอดโปร่งเราก็จะไม่สวมค่ะ
ก็คือจะใส่บ้างไม่ใส่บ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วเชื้อก็ยังอยู่ในพวกแบบพวกอากาศอย่างเงี้ยครับ เพื่อป้องกันอยู่ แต่ว่า ถ้าเราจะถอดก็ถอดเพื่อว่าแบบเราให้หายใจได้สะดวก หรือก็ตอนกินข้าวอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะค่ะครูชื่อครูจันจิราวารุรังนะคะก็สอนในรายวิชาสุขศึกษานะคะมสองมสี่มห้าค่ะแล้วก็เป็นคุณครูที่ประจำอยู่ห้องพยาบาลของโรงเรียนค่ะสำหรับมาตรการในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคะก็เริ่มแรกเลยเราก็รณรงค์นะคะทั้งนักเรียนนะคะแล้วก็บุคลากรทุกคนในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เนาะก็อย่างปีที่ผ่านมานะคะเข็มหนึ่งเข็มสองนะคะเราก็จะประสานกับสาธารณสุขจังหวัดนะคะพอเข็มสามนะคะก็คือเข็มกระตุ้นนะคะก็ประสานงานกับทางเทศบาลนครนนทบุรีนะคะเพื่อให้นักเรียนและบุคลากรเนี่ยนะคะได้รับวัคซีนในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ค่ะทีนี้ก็สำหรับการเปิดเทอมของเรานะคะเราก็มีมาตรการในการรับมือนะคะก็คือเริ่มจาก
นักเรียนนะคะจะต้องทำแบบประเมินไทยเซฟไทย นะคะ ที เอส ที ก่อนมาโรงเรียน คนไหนเสี่ยงสูงนะคะ จะต้องแจ้งคุณครูที่ปรึกษา แล้วก็หยุดเฝ้าสังเกตอาการที่บ้านค่ะ รวมถึงนักเรียนคนใดที่มีอาการไข้ไอเจ็บคอนะคะ เราก็จะประสานงานก็คือแจ้งกับที่ปรึกษาไว้แล้วว่าให้นักเรียนเนี่ยแจ้งหยุดลาป่วย เมื่ออาการหายเป็นปกติถึงจะให้กลับมาที่โรงเรียนค่ะ เมื่อนักเรียนเข้ามานะคะ โรงเรียนเราก็จะเน้นใน หก มาตรการหลักนะคะ ตั้งแต่เข้ามาในโรงเรียนเลยค่ะ ก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ ในการวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ การสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ แล้วก็จะมีบริการนะคะ เจลแอลกอฮอล์ตามอาคารนะคะ รวมถึง ให้บริการเจลแอลกอฮอล์นักเรียนทุกห้องเรียนนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนักเรียนจะส่งตัวแทนหรือหัวหน้าห้องนะคะ มารับเจลเพื่อขึ้นไปเปลี่ยนในห้องของตัวเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ ระหว่างที่อยู่ในพื้นที่ของโรงเรียนนะคะ เราก็จะมีสัญลักษณ์ในการเว้นระยะห่างค่ะ ทีนี้ในกรณีที่นักเรียนป่วยระหว่างวันค่ะ มีอาการเข้าข่าย ไอไข้เจ็บคอปวดหัวนะคะ ทางห้องพยาบาลเนี่ยก็จะมีบริการตรวจ เอ ที เค ให้ทันทีค่ะ ค่ะ ถ้าตรวจเจอนะคะ เราก็จะประสานผู้ปกครองนะคะ ให้มารับกลับบ้าน รวมถึงถ้าตรวจไม่เจอแต่จากการซักประวัติไทม์ไลน์ แล้วก็รวมถึงอาการเห็นสมควรว่าเด็กคนนี้ต้องกลับไปเฝ้าสังเกตอาการนะคะ เราก็จะประสานผู้ปกครอง ซึ่งเราจะมีห้อง isolation นะคะนะคะ จะเป็นห้องกักตัวระหว่างรอผู้ปกครองมารับกลับบ้านค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ทางโรงเรียนก็ยังมีนโยบายและมาตรการเข้มงวดให้นักเรียนทุกคนและบุคลากรทุกคนยังต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเช่นเคยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือมาตรการในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนเราค่ะ
ทางโรงเรียนเราก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมให้นักเรียนของเราสามารถที่จะมาเรียนในโรงเรียนในรูปแบบของออนไซต์ได้อย่างปลอดภัย โดยเริ่มต้นตั้งแต่หน้าโรงเรียนนะครับ นักเรียนจะรู้ว่าเมื่อเข้ามาในโรงเรียนแล้วจะต้องทำอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นต้องมีการล้างมือวัดอุณหภูมินะครับ อีกทั้งจะต้องมีการเว้นระยะห่างในการใช้ชีวิตที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ นอกจากนั้นแล้วจะต้องมีการใส่แมสอยู่ตลอดเวลา ในการเข้าโรงอาหารก็เช่นเดียวกัน นักเรียนก็จะต้องมีการเว้นระยะห่าง แล้วก็ไม่ใช้แก้วน้ำหรือใช้ขวดน้ำ ร่วมกัน
นี่คือความคิดเห็นประเด็นมุมมองของนักเรียนนักศึกษาตลอดจนครูอาจารย์ที่สอนนักเรียนตรงนี้ด้วยนะครับ มันก็เข้าได้กับวิธีการในการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับในพื้นฐานเบื้องต้นของความรู้ของเขาที่มีอยู่เดิม นะครับ เรื่องนี้มันต้องมีประเด็นสรุปสุดท้ายคือยังไงฮะ
ครับ ตอนนี้จากการที่เอ่อเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่ต่างๆนะครับ
ครับ
ข้อมูลจากน้องๆที่โรงเรียนนะครับก็ส่วนใหญ่เราก็
ครับ
ตรงกับจากการสำรวจเป็นการสำรวจการเหมือนลักษณะการเฝ้าระวังพฤติกรรมสุขภาพนะครับโดย
ครับ
ของกองสุขศึกษาเนี่ยนะครับสำรวจประชาชนทั่วๆไปเลยนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยนะครับก็พบว่า ประชาชนส่วนใหญ่นะครับประมาณร้อยละ หกสิบสองจุดแปด เนี่ย จะถอดหน้ากากอนามัยในเฉพาะพื้นที่นะในบางพื้นที่บางสถานการณ์เท่านั้นนะครับแล้วก็
อืม
อีก สามสิบหกจุดสาม
ครับ
จะสวมหน้ากากอนามัยเหมือนเดิมอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับโดยโดย
อืม
ข้อมูลบอกว่าถ้าจะเลือกถอดหน้ากากอนามัยเนี่ยจะถอดในพื้นที่ตรงไหนบ้างหรือว่าสถานการณ์ใดบ้างก็
ครับ
เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกว่าถ้าเป็นพื้นที่โล่งแจ้งหรือ
อืม
ในที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกอากาศโปร่งๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเลือกถอดหน้ากากอนามัยอีกส่วนหนึ่งก็คือการอยู่ ระยะห่างจากคนอื่นๆสองเมตรอันนี้ ร้อยละ แปดสิบสองจุดแปด นะครับที่จะ เลือกถอดหน้ากากอนามัยครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการถอดหน้ากากในขณะที่อยู่ในรถยนต์ส่วนตัวนะครับก็จะมี ประมาณ เก้าสิบจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ในสภาพแวดล้อมรอบๆตัวครับ
ครับ
เราไม่รู้หรอกครับว่าใครมีเชื้อไม่ใช่ว่าเพียงแต่ว่าเป็นเชื้อ โควิดอย่างเดียวนะครับเชื้อไวรัสต่างๆที่เป็นเช่นเชื้อไวรัสที่ทำให้เราเกิดไข้หวัดไข้หวัดใหญ่อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
สามารถแพร่ระบาดอยู่อยู่ได้นะครับ การสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่กับคน อื่นๆนะครับก็จะเป็นการลดความเสี่ยงได้ได้อย่างดี
ครับ
อันอันหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็ไม่รู้ตัวเองหรอกครับว่า เราเองอ่ะมีเชื้ออยู่หรือเปล่านะครับถ้าถ้าเราตัวเองเรามีเชื้ออยู่เนี่ย
ติดหรือไม่ติด เสี่ยงไหมเสี่ยงใช่ไหมครับ ครับ
การสวมหน้ากากอนามัยจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ เราจะไม่ไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นนะครับ
แพร่เชื้อ ครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากคุณยุทธพงศ์ขวัญชื้นครับนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญให้เกียรติมาให้ความรู้เรื่องนี้ครับขอบพระคุณมากครับเวลาหมดลงแล้วครับสำหรับ Exclusive Health Talk ลาไปพร้อมๆกันเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ